Double kill. Triple kill.
อุ้ย กระสุนหมด โอเค
Chain killer.
ตายไป เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์เก่านะครับ ซีรีส์ในตำนานอีกหนึ่งซีรีส์นะครับ ที่ทุกวันนี้ก็คนไม่ค่อยสนใจกันละ นั่นก็คือปืนที่ผมถืออยู่นะครับ นั่นก็คือ Kriss S.V G นะครับ ก็เป็นปืนที่ตก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ตก meta เออ ใช่ไหม เขาเรียกอะไร meta meta beta อะไรสักอย่างเนี่ย เออ meta beta อะไรนะ เออ ซึ่งเมื่อก่อนนะคิดเราเป็นปืนที่ฮิตมากนะครับ แต่การมาของ ที เจ็ดเจ็ด เนี่ย มันก็เหมือนเป็น ถ้าอธิบายเข้าใจง่ายมันคือคิดรุ่นใหม่ เออ ประมาณนั้น ถ้า ถ้าให้อธิบายเข้าใจง่ายๆแบบ ง่ายๆเลย ที เจ็ดเจ็ด มันก็คือคิดเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่ใช่คิด Super V อ่ะ มันเป็น ที เจ็ดเจ็ด ไง <laughs> เออ นะครับผม ซึ่งณการมาของตัว ที เจ็ดเจ็ด ทำให้ อ่า คิดได้รับความนิยมน้อยลง แต่ถามว่ามีคนเล่นไหม ก็ ก็มี มีบ้างประปราย ก็ยังอยู่ ก็ถือว่ายังอยู่ในกระแส แต่อาจจะไม่เท่า ที เจ็ดเจ็ด ที เจ็ดเจ็ด โกงกว่านะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ทองนะครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สวยพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์เก่านะ จริงๆก็ที่มาทำ ทำคลิปในวันนี้มันเอาตรงนะ ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้จะทำอะไรวะ เออ ที่แรกคิด คิดคอนเทนต์นี้อยู่นะว่าจะทำเกี่ยวกับ อ่า อะไรอะ เกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับซีรีส์ ซีรีส์ในเกม Point Blank อะ ว่าจะจัดอันดับว่าเฮ้ย ซีรีส์ไหนเป็นซีรีส์ที่มันรู้สึกว่ามันงี่เง่าแล้วก็กะโหลกกะลาแบบอะไรเงี้ย เออ ว่า ว่าจะทำอยู่ กำลังคิดว่าจะทำเป็นแนวพูดเหรอ หรือว่าจะทำเป็นแบบยังไง เอาเป็นแนวพูดแล้วก็มีภาพประกอบ อ่า หรือว่าจะทำเป็นคลิปยาวๆไปเลยอะไรเงี้ย ยัง ยัง ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะครับผมเนาะ เออ อันนี้เป็นแค่ความคิดนะ เออ แค่ความคิด อ่ะ อย่าง Kriss S.V G ตัวเนี้ย สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นซีรีส์ทองเนี่ย มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง เฉพาะคิดเลยนะ เฉพาะคิดเลยนะ มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง พิเศษตรงไหนครับ มันจะมีความพิเศษตรงไอเห็นไอ้นี่ไหมที่เมาส์ผมชี้ ไอ้ท้ายปืนเนี่ย ถ้าคิด Super V อ่ะ ถ้าเวลาเราแยกอ่ะ ท้ายปืนมันจะพับใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์ทองอ่ะ เฉพาะซีรีส์ทองนะ ท้ายมันจะไม่พับเว้ย เออ แล้วมันบอกเลยแม่งเท่มาก มันเป็นซีรีส์เดียวที่มันเท่อะ ที่มัน มัน มันไม่มีการพับอ่ะ มันเท่ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ตัวเกมเขาก็ได้อัปเดตก็หายไปละ มันก็ไม่มีนะครับ มันก็กลายเป็นแบบเนี่ย กลายเป็นแบบพับได้ไปละ อืม มันไม่มีละ แต่เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนมัน มันจะไม่พับมันมันเท่อะเฉพาะซีรีส์ทองนะเฉพาะซีรีส์ทองเลยคือแม่งเท่แม่งโหแม่งเท่อะเออแม่งเท่อะไม่พับ ท้ายปืนไม่พับนะครับแต่อันนี้เสียดายรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของเกมหรือว่ามันเป็นเหมือนว่ามันเป็นบั๊กนะไม่รู้ตั้งแต่สมัยก่อนนะแต่ผมมองว่ามันด้วยความด้วยความที่มันเป็นอย่างนั้นนะเพียงแค่กระบอกเดียวอะเท่มากเลยนะสำหรับคิดอะสำหรับสายคิดอะเออ จะได้ครับตัวเกมออกไปละ วันนี้เราก็จะเล่น Kriss V ซีรีส์ทองของเรานะครับโดยที่เราจะใส่ลั่นสี่ของเรานั่นเองนะ ไว้ครับไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรครับ <laughs> ไป โอเคผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตา Kriss V ของเรานะครับ เนี่ยเวลาเราแยกคู่เห็นไหม ไอ้ท้ายท้ายปืนอ่ะมันถูกปรับให้เป็นให้เป็นเหมือนกันหมดแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งถ้าเป็นคิดคิดทองสมัยก่อนอ่ะไอ้ตัวท้ายปืนอ่ะ มันจะไม่พับมันจะกางออกแล้วแบบ เวลาเราแยกอะมันเท่อะนะ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงอ่ะแต่สำหรับผมคือคือแม่งเท่อะไอสัตว์แม่งเท่มาก <laughs> โอเคครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับถือว่ามาย้อนวันวานสำหรับซีรีส์เก่านะครับคือซีรีส์ทองอีกหนึ่งในตำนานของเรานะครับ เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
อุ๊ย สุดหมด โอเคตายไป
Chain killer.
ดีน่ามีพกครับผม ลืมไปว่าเราใส่ลั่นสี่อ่ะเพราะว่าใส่ลั่นสี่ปืนปืนจะดีดมาก
Chain killer.
อีเกือบตายวะ คิดเขาให้ใครเติมเลือดวะ เพื่อนหรือผม เป็นคนเติมเลือดคนหนึ่ง อุ้ยโอ้โหเหี้ยกูหลับเลย
Headshot. Chain stopper.
อืม กว่าจะยิงโดน ไม่ได้เล่นคิดลั่นสี่นานแล้วครับแล้วแบบ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
Headshot.
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนข้างล่าง โอ้โหเหี้ยยิงไม่โดนสักนัด โอ้โหมันแอบมุมนู้นแล้วโอ้โหโอ้โห หมดกระสุนหมด โอ้โหยิงไม่ทันว่ะหลับก่อนล่างมาข้างล่างมา ระเบิดไป วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเออตายสิโคตรสะบัดเมาส์เลยเมื่อกี้นะ ระเบิดไป ไม่ใช่ระเบิด โอ้โหแล้วแยกคู่ระยะไกลด้วยกู โอ้โหไอ้เหี้ยตาย แหม่ยิงยิงเข้านะ แต่ไม่ตายว่ะ ใครยิงกูวะอุ้ย อืมกูยิงพวกมึงหมดกับหมดแม็กเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหกูเจออะไร เอาละครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้เราอยู่กับโหมดวางระเบิด ยังไงคิดก็ต้องวางเบิร์ดอะ ได้ตัวเดียว <laughs> รอบนี้นี่เหมือนเดิมครับ แตกไป ไปไหนล่ะ ไปบีครับ โอ้โหอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านลุยลุยเพื่อนไอ้เพื่อนลุยก่อน ไอ้เพื่อนตายหาตายหงก่อน ไม่โดนสักนัดเลยวะ โหไม่โดนสักนัดไม่โดนจริง ป่ะบุกเหมือนเดิมบุกเร็ว บุกก่อนตายก่อน อืมบุกก่อนตายก่อนจริงด้วย อือหือไอ้เหี้ยได้ตัวเดียว อ่ะโอเคครับผมเราก็มาต่อกันอ่ะรอบรอบนี้เรา เรารอก็ได้เราจะไม่บุกอ่าเปิดก่อนก็ตายก่อนนะฮะ เวลาผมเล่นวางระเบิดก็เล่นเนี้ยแหละผมก็บุกไปบุกไปเรื่อยอ่ะ ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะ แม่นจังไว้เหี้ยนะ โอ้ยสัตว์ในนะนะไอ้เหี้ย มึงตายเลยนะ ว่าแล้วเอามึงตายเลยนะ อ๋อต้องรอต้องรอ ต้องรอยังไงก็ต้องรอ รออย่างเดียวรออย่างเดียว มีสไนตัวหนึ่ง รออย่างเดียวรออย่างเดียว ปีหลุดไปยังวะ มันจะยังไม่หลุดนะ กลัวตายวะ <laughs>
Double kill.
เหลือฟรี
Mission success. Okay, let's go.
ถามว่าถ้าเล่นแบบรอเล่นได้ไหมก็เล่นได้ ก็เหมือนเมื่อกี้แหละถ้าเล่นแบบรออะนะก็เล่นได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีสไนตัวหนึ่งไงผมเลยไม่ออกไงเออออกกูก็แม่งก็ยิงกูตาย สะบัดเมาส์มั่วเลยบอกให้จังหวะเมื่อกี้ หลบ เอ้าโดนอยู่วะ ทีมนู้นอ่ะมันมีเทพสไนอยู่นะครับผม มันมีคนแบบเล่นสไนเก่งๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกูยังไม่เสี่ยง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอกคือเมื่อกี้ขนาดผมแบบ ผมแวบอย่างเงี้ยแวบจะปามีดแล้วไม่ยิงกูตายเลย นะไม่ไม่ออกครับไม่ออก เราก็ เดี๋ยวก็ไม่ออกเรียกว่ากูไม่ไปดีกว่า ดักอยู่บ้านก็ได้ครับผม เดี๋ยวก็ตัดตัดเอาตัดไปตอนยิงเอาก็ได้ เรามีไอเทมนะครับเราดูระยะของเพื่อนได้ว่าเพื่อนอยู่ไกล เพื่อนอยู่โซนไหนเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยถ้าเพื่อนเราตายตรงจุดไหนสมมติเพื่อนเราตาย บี ตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ย ก็แสดงว่ามันเข้า บี แล้วแหละอืม ไม่มีใครบุกว่ะ เขารอกันหมดแล้วเนี่ยมีใครบุกเลย กลัวโดนสไนยิงตายไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเข้าทีละคนน่ะจะเป็นข้อได้เปรียบของฝ่ายฝ่ายฝ่ายโจรนะถ้าเข้าทีละคนนะเพราะว่า เขาสามารถเก็บเราได้ทีละคนไงแต่ถ้าเราเข้าพร้อมกันเนี่ย มันก็อาจจะยากหน่อย โดนอยู่ เหลือสิบแปด เอาผมเหลือสิบแปดว่ะ ไปรอเหี้ยอะไรเรา
Double kill.
พี่ดินจ๋า
Triple kill.
โอ้เลือดผมเหลือสิบแปดนะเนี่ย พี่ลินจ๋าว่าไงลูก พอพออัดคลิปอยู่ลูก โอ้โหผมเหลือสิบแปด เล่นผมหนักเลยนะเนี่ยทีมเหลือสองคนครับ เวลาเวลา แอบครับแอบแอบ เหลือเจ็ดครับ แอบเลยเนี่ยแอบแอบ ยังตามไปเก็บเขาอยู่
Helmet protection. Blue team win.
โอ้โห เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย